กสามเปนสามคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ตำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำฮัลโหลสวัสดีจ้าวันนี้อยู่กับน,น้องเหมียวาวนะจ๊ะอยู่กเกมสาวทั้มวันนี้น้องมีทุนม,มาทำมสามร้อยนะจ๊ะพี่พี่สามร้อยคุณน,น้อยะมากวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เลขสามดีกว่าจ้ะ ค่อยๆไปค่อยๆไปชิววายเข้าไหนต่อนจะจังงูไหมล่ะตัวไวเออเคมาไหมแถวแรกเริ่มก็เอาเลยนจ้า 656จะไปไปไปยาวไปสวยนะเลือกมะโอเคกัะดานโอ้โหโอเคเข้าแบบลั่นลเลยเจะไม่จา๋า เจ็รอบแปดปรับเบ็ดปรับขึ้นนิดหนึ่งนีจง้จริงๆริมาเขียวมาน้าว่งหรือสามเลยน้่วายเข้าวายเ้าน่าจะพูไหมขูมุยวยคิวมาจนกระดิกเลยดูสิ วายเ้าน่าวม้มากเถอะนั่นแหละไปจับเอ็นกระ้านจ้ เจต่อจ้ะน้าเหลืองหน้ามืดอ,อืเจข่างฉ่ำช่ำเลยจ้ะเจ๊ร้อยหกสิบเก้ามันจึงมานกนะสเก็ตเตอร์หนึ่งตัว มาไหมเรียบรอย้อยจะเข้าหมุนปีสิบทีกันเริ่มเลยไปเ,ยเรื่อยๆเลยจ้ะตัวลยจ้ะ

ซีสปินรอบแรกเอาหู้นื้อเข้าเต็มกระดานเอาหู้ใจจะบอกว่าซีสปินรอบแรกไม่ปังนะปังจากแปดร้อยเก้าสี่มาจา้าจบไปพันร้อยสี่สิบห้าปรับเบ็ดเดี๋ยวนี้ มีทุนละป่เริ่มหมุนออโต้สามสิบทีเปิดโบไปด้วยน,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 นะไหลไปยาว อย่าไปอย่าไปไปจ้ะเออไปอีกไปจ้ะเจ๊ เลขสามถูกไม่ฟังนอดิเีินนะคุเงินอะไรก็ไม่เข้าดูดิเดี๋ยวหมดออโตน้นเลยซื้อรีสปิงสักรอบแล้วเดี๋ยวเราพอกันเลยพอดูแล้วไม่น่าได้อะไรไมดิ ปรับเบรคสามสิให้ได้อะไรเลยน่าเครียดนะมากโอ้โหหมุนมือกันแล้วออโต้ก็แล้วอ้ะซื้อไปให้มันจบๆบไปสุดส,ดอ,ส,ดสองการหมุนฟรีครั้งสุดท้าย เริ่มกันเลยจ้ะพี่พี่เราจะเกือ,อไหมเนี่ยมาได้เจียอยู่เจก็ได้ถามแรกเง นี่อะไรเข้าเลยโอ้ยน้องมาตัวมาตัวตัวนี้ชิบ มาแล้วอุ้ยมันมายจะเข้าสเก็ตเตอร์สเก็ตเตอร์ใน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 คีสป,ปินขอเขาเดี๋ยว้าไปโชว์เข้าข้างเมื่อกี้ไม่ได้นะแต่นี้ไหลต่อเออไหลคีวุ้ยเอมาไวให้ไหลเตะจ่ะน้ำเงินมาไหมโอ้โห พันห้าร้อยสิบสองอ่ะทุกคนโค้ี่แปกแล้ววันนี้นนนนโชคดีมากดีจะปิ้งเข้ารอบเมื่อกี้เมื่อกี้คือเฮ้วคือเกือไม่ได้เลยเลยไปจ้ะอันนี้ก็จะเข้าอีกนะ2องส มาอีกวเนี่ยออมาแล้วจ้ะมาหตัวเลยเอหกตัวมาอีก 14, อสิบสี่หมืนฟีเมื่นมาถึงศูนย่ะตัวคูณสูงละตอนนี้ได้อะไรกำลังวันใหญ่แลวจ้ะวคนสามสิบเอดแล้วแ่ ตินเจสยงหลอยสิสอสีสองเก๋เก๋เอาอยีสิบเจ็ดแล้วจ้ะสี่รอยสิบ ตอนเนี้ยถ้าเขาเข้าอะไรเราก็จะได้รางวัลใหญ่เพราะว่าตัวคูณมันไปถึงี่แล้วอือเต็มกระดานสามเนสามโอ้โหหมดซีสปินนี้เราไปเลยนะเพื่อนๆทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามด้วยนะจ๊ะอุ้ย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 เข้าไม่เข้าไม่เข้าอีกไหมอีกไหมล่ะอีกตัวเดียวเองนะขอเพิ่ม2 1 0ซี จะสีหรือว่าจะหมาถ้าเช้าก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊าจะไป้าสิรีดีเด้อยวหมดนี่น้องไฟแล้วจริงๆจะว่าเออซื้อครั้งเดียวแล้วเลิกแล้วจบเลยนะ่ยนี่จัดไปแล้วคูณห้าสิบตอนนี้ขอทิ้งท้ายไปแบบงน้ำได้ไหม โอ้โหจบไปที่8 3 6 8จ้ะโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่ๆทุกคนทุน300น้องบวกมา1 6 8 8 2นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายจ้า